สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง นางคำกลอง ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
ระวังระวังหน่อย เดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอก
จ้ะท่านพ่อ
ชายวัยกลางคนมองลูกสาวด้วยแววตาแสนเอ็นดู ก็เขามีลูกสาวอยู่เพียงคนเดียวจึงต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเพราะหากนางปทุมมาเป็นอะไรไปเชื้อสายของเมืองจักขีนก็คงไม่มีใครสืบเชื้อสายต่อเป็นแน่ พญาจักขีนหรือราชาแห่งเมืองจักขีนพร้อมด้วยมเหสีชื่อนางจันทา ได้กำเนิดบุตรสาวเพียงคนเดียวคือนางปทุมมา ด้วยความที่หญิงสาวกำลังย่างเข้าสู่วัยแรกรุ่นจึงมีหน้าตาสะสวยรูปร่างอรชร พญาจักขีนและนางจันทาได้ปกครองเมืองโดยชอบธรรม เมืองจักขีนถือได้ว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งอุดมสมบูรณ์ข้าวปลามากมายทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็มีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีเสมอมา กระทั่งคืนวันหนึ่งพญาจักขีนได้ทรงฝันถึงสุริยคราส ท้องฟ้าปกคลุมด้วยความมืดมิดสภาพอากาศเกิดฝนตกหนักจนน้ำท่วมไปทั่วทั้งเมือง บรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นช้างม้าหมูหมาเป็ดไก่ต่างก็ถูกน้ำพัดไหลไป จากนั้นก็ทรงฝันต่อไปอีกหลายต่อหลายเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ก็มีแต่เรื่องแปลกประหลาดทั้งนั้น จนเวลาล่วงเลยสู่ช่วงเช้าของอีกวันเสียงไก่ขันปลุกพญาจักขีนให้ตื่นจากห่วงนิทรา จากนั้นพระองค์จึงรีบสั่งการให้เสนาทั้งหลายไปตามโหรมาทำนายทายทักเกี่ยวกับความฝันที่พระองค์ฝันถึง
เป็นอย่างไรบ้างท่านโหร ข้าร้อนใจนัก รีบบอกข้ามาเสียที
ขอเดชะเกล้ากระหม่อมคิดว่าความฝันของพระองค์ เกรงว่าจะไม่เป็นเรื่องที่ดีเลยพะยะค่ะ ตามที่ได้ทำนายมาเกล้ากระหม่อมคิดว่าพระองค์และชาวเมืองอาจจะต้องเสียบ้านเสียเมือง จะมีเคราะห์ร้ายหนักพระเจ้าค่ะ เมื่อได้ยินคำทำนายจากโหรพญาจักขีนก็ตกใจมากจึงรีบมีรับสั่งให้เสนาบดีและขุนนางต่างๆสร้างศาลาทานและทำบุญสะเดาะเคราะห์
หวังว่าเรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นนะเพคะ ท่านพี่
ข้าก็หวังแบบนั้น ไม่เช่นนั้นบ้านเมืองเราต้องแย่แน่ๆ
แต่สุดท้ายก็เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งเมืองจักขินก็ไม่พ้นเคราะห์หนักอย่างที่หวังเอาไว้ เพราะได้มีพญาฮุงยักษ์หลวงหรือเหยี่ยวยักษ์คู่ผัวเมียบินมาเยือนเมืองจักขินจับผู้คนกินทั้งเมือง ความวุ่นวายจึงก่อเกิดขึ้น
ทำยังไงดีท่านพี่ เราต้องตายกันหมดแน่ๆเลย ลูก แล้วลูกล่ะพี่
ข้าจะไม่ยอมให้ลูกต้องเป็นอะไรแน่ปทุมมาตามพ่อมานี่
พญาจักขินรีบพาลูกสาวไปหาที่ซ่อนที่ปลอดภัย แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ดูจะเป็นอันตรายไปเสียหมด ไม่มีที่ใดปลอดภัยต่อชีวิตของปทุมมาเลย พระองค์จึงพานางวกกลับเข้าไปข้างในอีกครั้งก่อนจะเหลือบไปเห็นกลองใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ พระองค์ทรงนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้จึงรีบพาลูกสาวมาที่กลองก่อนจะให้นางปทุมมาผู้เป็นลูกสาวเข้าไปซ่อนตัวอยู่ข้างในกลองใหญ่และกำชับให้เป็นมันเป็นเหมาะ
ฟังพ่อนะลูก จนกว่าจะมีคนมาพบเจ้า ห้ามเจ้าออกจากกลองใหญ่นี้ไปไหน ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ตรงนี้คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด มีชีวิตรอดให้ได้เพื่อสืบเชื้อสายของจักขีน พ่อรักลูกนะ
เมื่อเอ่ยคำรำลากับลูกสาวแล้วพญาจักขีนก็รีบกลับไปช่วยมเหสีณตอนนี้ชีวิตของลูกสาวสำคัญที่สุด และพระองค์ก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว เพราะตัวของพระองค์และมเหสีเองนั้นก็ไม่ได้หวังว่าจะมีชีวิตรอด เมื่อหันมองไปทางไหนก็พบเจอแต่ภาพสะเทือนใจ ผู้คนมากมายล้มตายบางคนนี้เอาชีวิตรอดกันให้วุ่น แต่ส่วนใหญ่นั้นก็หนีไม่พ้นสายตาที่เฉียบคมของพญาเหยี่ยวไปได้ ทิ้งไว้เพียงนางปทุมมาที่ซ่อนตัวอยู่ในกลองใหญ่ ตามลำพัง
พระองค์รอหม่อมฉันด้วยพระเจ้าข้า
ตามมาทีหลังแล้วกัน ไม่งั้นข้าต้องพลาดแน่ๆ
เมื่อกล่าวกับไพรพลทหารจบชายหนุ่มก็รีบวิ่งออกไปทันที ชายหนุ่มในนามของพญาจุลนีผู้ครองราชบัลลังก์ของเมืองปัญจาร่วมกับนางอัคคีเทวีพร้อมด้วยสนมนางแก้วอีกมากมายหลายคน ปัญจาเป็นเมืองที่ร่ำรวยมีเพียบพร้อมทั้งช้างม้าวัวควาย ข้าวของก็มากล้นขึ้นชื่อหนึ่งในเมืองแห่งความบริบูรณ์โดยแท้ พญาจุลนีปกครองเมืองด้วยความซื่อสัตย์ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง ซึ่งวันนี้พระองค์ก็ได้ออกมาล่าสัตว์ป่าพร้อมกับไพร่พลที่ตามอารักขา แต่ในขณะที่กำลังล่าสัตว์อยู่พญาจุลนีก็ได้เหลือบไปเห็นกวางทองจึงนึกอยากได้มาครอบครองเลยตามออกไปโดยไม่รีรอไพร่พลเสียก่อนทำให้คลาดกันไปเสียได้ เมื่อคลาดกับราชาแห่งปัญจา เหล่าไพร่พลก็ร้อนใจรีบออกตามหากันให้ทั่วแต่หาเท่าไรก็หาไม่พบ ทางด้านฝ่ายพญาจุลนีก็หลงป่าอยู่นานหลายวันกระทั่งพลัดมาเจอกับเมืองจักขีน เมื่อตรวจดูรอบๆก็พบว่าเป็นเมืองร้างผู้คนมีแต่โครงกระดูกกองอยู่เต็มพื้นจนพระองค์รู้สึกคลื่นไส้แต่ก็ยังเดินสำรวจต่อ กระทั่งเข้ามาในปราสาทก็พบกับกลองใบใหญ่อยู่กลางห้อง ด้วยความใคร่สงสัยพญาจุลนีจึงเดินเข้าไปตีกลองแต่กลับได้ยินเสียงของผู้หญิงดังออกมา
ช่วยด้วย
พระองค์จึงตีลงไปอีกครั้งและอีกหลายครั้ง
ช่วยด้วย
จนเมื่อมั่นใจแล้วว่าข้างในต้องมีคนอยู่แน่ๆ
ช่วยด้วย
พญาจุลนีจึงใช้มีดกรีดหนังกลองออก ก็พบกับนางปทุมมานั่งตัวสั่นร้องไห้อยู่ แต่ชั่วขณะนั้นเองพญาจุลนีก็ได้ตกหลุมรักนางปทุมมาตั้งแต่แรกพบ
เจ้าเป็นใคร เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ
นางปทุมมาจึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้แก่พญาจุลนีฟังตั้งแต่มีพญาเหยี่ยวมาที่นี่และจับผู้คนมากมายกินจนเกือบหมด เมื่อได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วพญาจุลนีจึงรีบพานางปทุมมาหนีออกจากเมืองจักขินอย่างรวดเร็ว เพราะเกรงว่าพญาเหยี่ยวคู่ผัวเมียอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่และพวกเขาอาจจะเป็นอันตรายได้ และพญาจุลนียังได้มอบชื่อใหม่ให้กับนางปทุมมาในชื่อว่า นางคำกลอง แต่พระองค์ก็ได้หารู้ไม่ ว่ากวางทองที่ตนเจอตั้งแต่คราแรกนั้นคือร่างแปลงของเทวดาที่จะดลใจให้พญาจุลนีได้พบกับนางปทุมมานั่นเอง กระทั่งเดินทางกลับมาถึงเมืองปัญจา นางอัคคีและสนมคนอื่นๆก็พากันออกมารับเสด็จ พญาจุลนีจึงเล่าเรื่องราวต่างๆให้นางอัคคีฟังพร้อมทั้งกล่าวว่าพระองค์จะรับนางคำกลองมาเป็นเทวีร่วมกับนางอัคคีอีกด้วย พญาจุลนีทรงโปรดปรานในตัวนางคำกลองเป็นอย่างมากถึงขนาดสร้างปราสาทให้นางอยู่ต่างหาก พระองค์ทรงเที่ยวมาหานางคำกลองทุกค่ำคืนแทบจะลืมนางอัคคีไปเลยเพราะไม่ได้เข้าไปหาสักครั้งพระองค์ทำเช่นนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งนางคำกลองได้ทรงพระครรภ์ถือกำเนิดเทวดาตัวน้อยขึ้น เรื่องราววุ่นวายจึงได้บังเกิดขึ้นอีกครั้ง
หากพวกเจ้าทำสำเร็จ ข้าจะตบรางวัลเพิ่มให้อีกอย่างงามเลยล่ะ
อย่าได้ห่วงไปเลยพะยะค่ะ พวกเกล้ากระหม่อมก็เห็นใจ นางคำกลองเพิ่งมาทีหลัง แต่กลับได้รับความชื่นชอบจากพญาจุลนีมากกว่าพระองค์ หม่อมฉันจะจัดการเองพะยะค่ะ
ดี ขอบคุณพวกเจ้ามากที่ยอมช่วยข้า
นางอัคคียกยิ้มอย่างพอใจเมื่อเหล่าไพร่พลยอมให้การช่วยเหลือ นั่นเป็นเพราะสินบนที่นางได้ยื่นเสนอให้ไม่ใช่จำนวนน้อยๆทำให้เหล่าไพร่พลต่างก็เสนอตัวยอมช่วยหาวิธีการกำจัดนางคำกลองออกไปจากเมืองเพราะตอนนี้นางคำกลองกำลังตั้งครรภ์หากคลอดออกมาแล้วเป็นพระโอรสยิ่งจะกลายเป็นที่ชื่นชอบของพญาจุลนีด้วยเหตุนี้ทำให้นางอัคคีเกิดความริษยาต่อนางคำกลองนางอัคคีจึงติดสินบนไพร่พลให้ช่วยคิดแผนการกำจัดนางคำกลองและลูกของนางนั่นเอง
ดื่มนี่สิ มันจะช่วยบำรุงทารกในครรภ์ ลูกเจ้าจะได้แข็งแรง
ขอบพระทัยเพคะ
นางคำกลองรับน้ำใจจากนางอัคคีมาอย่างกระอักกระอ่วน ไม่กี่วันมานี้นางอัคคีเข้าหาเธอทำดีกับเธอจนเธอรู้สึกว่ามากเกินไป เพราะตั้งแต่ที่เธอมาอยู่ที่เมืองปัญจา นางอัคคีก็แสดงออกชัดเจนมาโดยตลอดว่าไม่ได้ชอบใจเธอเท่าไร แต่เพราะตัวเธอเองกำลังตั้งครรภ์อยู่จึงไม่อยากคิดมาก เธอจึงคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่เธอและนางอัคคีจะอยู่ร่วมกันในอย่างสันติ เมื่อถึงเวลาที่นางคำกลองจะคลอดเหล่าไพร่พลที่นางอัคคีได้ติดสินบนเอาไว้ก็เริ่มทำตามแผน โดยการขอให้นางคำกลองใช้ผ้าปิดตาระหว่างทำคลอดโดยให้เหตุผลว่าเกรงว่านางคำกลองจะเป็นลมไปเสียก่อนเพราะไม่เคยเห็นเลือดมากมาย ฝ่ายนางคำกลองก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเพราะตอนนี้ตนก็จวนจะคลอดเต็มทีจึงได้แต่ปล่อยเลยตามเลย กระทั่งนางคำกลองได้ให้กำเนิดทารกน้อยทั้งสี่องค์เหล่าไพร่พลของนางอัคคีก็รีบสลับสับเปลี่ยนนำทารกน้อยทั้งสี่องค์ออกไปจากนั้นก็นำลูกหมาเข้ามาไว้แทน ส่วนพระกุมารทั้งสี่องค์ไพร่พลนำลงไหสี่ใบ ก่อนจะนำไปถ่วงน้ำหวังฆ่าให้ตาย เมื่อนางอัคคีเห็นเช่นนั้นจึงรีบนำเหล่าลูกหมาใส่พานเข้าเฝ้าถวายแก่พญาจุลนีพร้อมทูลว่านางคำกลองเมียสุดที่รักของพระองค์ได้ให้กำเนิดทารกแล้ว แต่กลับผิดเราได้ลูกหมามาแทน พวกนางเคยเห็นนางคำกลองเข้าห้องอาบส่งน้ำแล้วเห็นสุนัขตามเข้าไปด้วย ฝ่ายพญาจุลนีได้ยินดังนั้นก็ราวกับไฟแผดเผา หลงกลอุบายของนางอัคคีเข้าให้ก็บันดาลโทสะมีรับสั่งให้นำลูกหมาเหล่านี้ไปทิ้งลงน้ำเสียให้หมด ด้วยความกริ้วโกรธพญาจุลนีจึงประกาศเรียกหมู่เสนามาประชุมโดยเหตุที่นางคำกลองนั้นได้ให้กำเนิดลูกเป็นหมาถือเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองจะลงโทษแบบใดจะเอาไปไหลเรือหรือเนรเทศออกจากเมืองไปให้พ้นพ้นดี เสนาทั้งหลายต่างก็ทัดทานว่านางคำกลองเคยเป็นเทวีมาก่อนหากชายใดได้ไปเป็นเมียเขาจะกล่าวว่าได้เมียพญาเมืองใหญ่มาเป็นคู่ ถ้าจะขับไล่นางไปควรจะให้ฐานันดรต่ำลงกว่านี้ให้ไปเป็นข้าทาสบริวารเลี้ยงหมูแทน ฝ่ายนางคำกลองก็พูดไม่ออกได้แต่ร้องไห้อยู่อย่างนั้น อนิจจาไม่รู้ว่าเกิดเหตุอันใดชะตาชีวิตถึงได้ประสบแต่เคราะห์ร้ายนักและถึงแม้ว่าจะตัดพ้อสักเท่าไร สุดท้ายนางคำกลองก็ต้องรับบทลงโทษอยู่วันยังค่ำ ส่วนไหที่บรรจุเด็กทารกทั้งสี่ได้ลอยทวนน้ำขึ้นไปติดยังท่าน้ำของอุทยานในเขตราชวังปัญจา โดยที่มีตาและยายดูแลสวนอุทยานนี้อยู่
ตา มาดูนี่สิ
เด็กเราจะมีเด็กแล้วยาย
วันหนึ่ง ยายได้ลงไปตักน้ำจึงมองเห็นไหสี่ใบอยู่บริเวณท่าน้ำไม่ไกลนัก ยายพยายามผลักไหออกแต่ไหทั้งสี่กลับพัดวนเข้ามาจึงไปตามให้ตามาเอาขึ้น พอทั้งสองเปิดไหแต่ละใบออกก็เห็นทารกทั้งสี่ที่มีผิวพรรณงดงาม ตาและยายที่ไม่มีลูกก็ดีอกดีใจเสียยกใหญ่ ทั้งสองได้เลี้ยงทารกไว้โดยอาศัยยาหม้อที่พระอินทร์ได้แอบใส่ยาทิพย์เอาไว้เพื่อให้ยายดื่มกินแล้วมีน้ำนมให้กับทารกทั้งสี่ ตากับยายเลี้ยงสี่กุมารจนเติบใหญ่และเพลิดเพลินอยู่กับเด็กทั้งสี่อย่างมีความสุข จนลืมงานถวายดอกไม้เข้าไปในวัง กระทั่งนางอัคคีเห็นว่าไม่มีดอกไม้จากอุทยานมานานแล้วก็เริ่มรู้สึกผิดสังเกตจึงให้สาวใช้ไปดูที่อุทยานแล้วมารายงาน ด้วยเหตุนี้เองสาวใช้ก็ได้เห็นกุมารทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่ ด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าเด็กทั้งสี่คนนี้ใช่ลูกของนางคำกลองหรือไม่ สาวใช้จึงทำทีเข้าไปถามตากับยาย ว่ามีเหตุอันใดถึงได้ขาดการส่งดอกไม้เข้าไปในวัง ตากับยายก็ได้แต่ขอโทษขอโพยพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้สาวรับใช้ฟัง สาวรับใช้จึงมั่นใจว่าเด็กทั้งสี่นี้เป็นลูกของนางคำกลองแน่ จึงรีบกลับไปเข้าเฝ้านางอัคคีพร้อมกับเล่าเรื่องราวให้ฟัง เมื่อนางอัคคีรู้ว่าลูกของนางคำกลองนั้นยังไม่ตายจึงคิดจะวางแผนลอบฆ่าอีกครั้ง ประจวบเหมาะกับวันหนึ่งที่ตายายได้ออกไปทำสวนโดยทิ้งเหล่ากุมารไว้เพียงลำพัง นางอัคคีจึงเสด็จมาที่บ้านของตายายสั่งให้ไพรพลนำขนมที่มียาพิษให้เด็กทั้งสี่กิน โดยหลอกว่าตากับยายฝากมาให้
รีบกินกันซะสิ ตากับยายพวกเจ้า ฝากข้าเอามาให้
ด้วยความเป็นเด็กกุมารทั้งสี่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรก็พากันกินขนมที่มียาพิษเข้าไปจนหมดโดยความตื่นเต้น ไม่นานนักพวกเด็กๆก็ต้องสิ้นใจเพราะยาพิษไปในที่สุด เมื่อตากับยายกลับมาถึงก็พบว่าบ้านเงียบผิดปกติ มองไปก็เห็นเด็กๆนอนอยู่บนพื้นก็คิดว่าหลับกันอยู่เมื่อเขาไปจับตัวยังไม่ทันไรก็พากันร้องไห้อย่างเสียสติเพราะเหล่ากุมารสิ้นลมหายใจไปแล้ว
ไม่ใครทำหลานข้า หลานรักของข้า
แม้การทำใจจะเป็นเรื่องยากแต่ตากับยายก็ทำให้เด็กทั้งสี่ฟื้นขึ้นมาไม่ได้ก็ได้แต่ทำใจและฝังศพกุมารน้อยทั้งสี่ การเวลาผ่านไปไม่นานนักก็เกิดเป็นต้นจำปาสี่ต้น เมื่อตากับยายเห็นก็มั่นใจว่า ต้นจำปาสี่ต้นนี้คือเหล่ากุมารกลับชาติมาเกิดจึงหวงแหนและดูแลรักษาเป็นอย่างดีที่สุด หลายวันผ่านไปนางอัคคีสงสัยว่ากุมารทั้งสี่ได้ตายไปแล้วจริงหรือไม่จึงมีรับสั่งให้นางรับใช้ไปแอบดูที่อุทยาน เมื่อนางรับใช้เห็นต้นจำปาสี่ต้นก็กลับไปรายงานนางอัคคีตามที่เห็น นางอัคคีจึงมีรับสั่งให้รีบกำจัดต้นจำปาในทันที ไม่ว่าสี่กุมารจะมีชีวิตในรูปแบบไหนเธอก็จะไม่ยอมปล่อยให้หลุดรอดไปได้ จึงสั่งให้คนไปถอนต้นจำปาขึ้นมาแล้วนำไปทิ้งในแม่น้ำเสีย นางอัคคียิ้มอย่างสบายใจว่าตนหมดเสียนน้ำต่ำใจแล้วทั้งตัวนางคำกลองและบุตรทั้งสี่ของนาง ตนจะได้กลับมาเป็นที่โปรดปรานของพญาจุลนีเช่นเดิม ส่วนต้นจำปาทั้งสี่ต้นที่ลอยอยู่ในแม่น้ำได้ลอยไหลไกลออกไปจนกระทั่งไปติดอยู่ณอาสมพระฤาษี เมื่อฤาษีเห็นจึงนำขึ้นมาจากน้ำและลองหักกิ่งดู ก็เจอน้ำไหลออกมาคล้ายกับเลือดมนุษย์ พระฤาษีเห็นจึงรู้ได้ในทันทีว่านี่ไม่ใช่ต้นจำปาทั่วไป จึงทำการชุบชีวิตโดยเทน้ำในคันโทลงไป ต้นจำปาทั้งสี่ต้นจึงกลับกลายมาเป็นกุมารน้อยทั้งสี่อีกครั้ง ส่วนน้องคนเล็กนิ้วขาดเพราะพระฤาษีหักกิ่งตอนเป็นต้นจำปา พระฤาษีจึงต่อนิ้วเพชรให้มีอิทธิฤทธิ์ชี้ตายชี้เป็นได้ ทั้งยังสอนวิชาอาคมต่างๆแก่กุมารทั้งสี่โดยตั้งชื่อแต่ละคนว่า จำปาทองจำปาเงินจำปานิน และคนเล็กชื่อเจ้านนท์ กล่าวถึงนางคำกลองผู้เป็นแม่ของสี่กุมารซึ่งตอนนี้เป็นทาสเลี้ยงหมูและถูกเขาทุบตี พระอินทร์ทราบว่านางปทุมมาได้รับความลำบากมากจึงปลอมเป็นชีปะขาวไปเล่าเรื่องราวให้กุมารทั้งสี่ฟัง พระฤาษีเห็นด้วยตาทิพย์ก็รู้ว่าเป็นพระอินทร์จึงให้สี่กุมารเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดเพื่อช่วยมารดาทั้งยังได้มอบอาวุธให้มีทั้งพระขันแก้วและธนูที่มีอานุภาพร้ายแรง กุมารทั้งสี่จึงขอลาพระฤาษีไปตามหามารดา ระหว่างทางได้เดินเข้าเมืองยักษ์เจ้านนท์ได้ชี้นิ้วเพชรปราบยักษ์และชุบชีวิตยักษ์จนยักษ์ยกเมืองและธิดาให้ เจ้านนท์ก็ให้พี่ๆได้ครองเมืองได้พระธิดาเป็นชายาทั้งสามเมืองที่ผ่านมาแต่ก็ได้พำนักอยู่แต่ละเมืองไม่นานนักก็ลาไปตามหามารดาต่อ โดยมีพระอินทร์ที่แปลงเป็นชีปะขาวมาส่งถึงเมืองปัญจานคร และบอกให้สี่กุมารปลอมตัวเป็นยาจกไปอาศัยอยู่กับยายเฒ่าเฝ้าสวนที่เคยเลี้ยงดูตนมา และสืบหามารดาจนพบว่าเป็นทาสีสูบผอม เมื่อทราบที่อยู่ของมารดาแล้วก็แต่งเครื่องทรงกษัตริย์สั่งให้ยายเฒ่าเฝ้าสวนพาไปพบมารดา เมื่อแม่ลูกพบกันและเล่าเรื่องคราหลังครั้งอดีตให้ลูกฟังก็โศกเศร้าโศการำไห้หนัก ด้วยความแค้นใจที่เจ้านนท์มีต่อนางอัคคีเจ้านนท์จึงชวนพี่ๆทั้งสามเหาะไปยังปราสาทแล้วเขียนสารถึงบิดาไว้ที่แท่นบรรทม ว่าให้ส่งตัวนางอัคคีและนางทาสีคนสนิทไปลงโทษและบอกความจริงทุกประการ ท้าวจุลนีทราบดังนั้นก็ดีพระทัยที่โอรสทั้งสี่ยังมีชีวิตอยู่ เช้าวันต่อมาพญาจุลนีจึงให้เหล่าเสนาไปตามนางอัคคีมาเข้าเฝ้า เมื่อนางอัคคีมาเข้าเฝ้าโดนซักหาความจริงก็ได้สารภาพว่า ทำไปด้วยความอิจฉาริษยาและเคียดแค้นนางคำกลองที่พญาจุลนีรักมากกว่าตนแล้วจึงเล่าแผนการทั้งหมดที่ได้ทำไป
บังอาจ เจ้าบังอาจมากที่โกหกข้า จิตใจของเจ้าช่างชั่วช้านัก เจ้าทำร้ายคนที่ข้ารักยังไม่พอ ยังพรากลูกไปจากข้า
พอพญาจุลนีได้ฟังที่นางอัคคีเล่าทั้งหมดก็โกรธมากทั้งเสียใจและผิดหวังในตัวเองที่โง่เขลาเบาปัญญานัก ทั้งยังหูเบาถูกหลอกง่ายทำให้เทวีที่รักต้องตกระกำลำบาก อีกทั้งสี่กุมารยังเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด พญาจุลนีจึงลงโทษนางอัคคีโดยให้ลอยแพไปในทะเลตามยถากรรม หลังจากนั้นพระองค์ก็รับนางคำกลองกลับมาเป็นเทวี สี่กุมารก็ไปรับตายายที่เลี้ยงดูตนมาอยู่ในวังด้วย ส่วนพี่ทั้งสามก็ขอลาไปปกครองบ้านเมืองกับพระชายา ส่วนเจ้านนท์ก็ครองเมืองปัญจานครแทนบิดาสืบไป และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง นางคำกลอง แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ